ต้องทำครอบควรไปพบคุณหมอท่านไหนวันนี้เราไปฟังกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พี่หมอโชค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสร็จงานพอดีนะครับก็เชิญพี่หมออีกคนหนึ่งที่อยู่ทำงานด้วยกันมาแนะนำตัวเอง
ครับ
เชิญแนะนำตัวเองเลยครับ
ครับสวัสดีครับชื่อหมอปั่นนะครับชื่อจริงชื่อณัฐดนัยนาคสิงห์นะครับก็เป็นหมอที่ทำงานเกี่ยวกับการใส่ฟันครับผมการใส่ฟันต่างๆใช่
คุณหมอปั่นเรียนที่ไหนจบที่ไหนมาครับทันตแพทย์จบที่ไหนมา
อ่า ก็คือจบปริญญาตรีก็คือที่เชียงใหม่ครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับแล้วก็ตอนเรียนต่อเรื่องการใส่ฟันก็ไปที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เหมือนกัน
ก็คือ
ครับทั้งสองรอบเลย
เรียนหมอฟันเนี่ยจบที่เชียงใหม่มาแล้วก็รู้สึกว่า
ใช่ครับ
เราทำงานเราอยากสนใจด้านการใส่ฟัน
ใช่ตอนนั้น หลังจากที่จบแล้วก็ไปทำงานที่ภาคใต้ไปทำงานภูเก็ตอะไรเงี้ยครับพวกเคสใส่ฟันเคสใส่ฟัน
อ้าวจริงเหรออ๋อเฮียก็ไปอยู่พังงามานะ
ใช่ ครับของชาวต่างชาติเขาก็จะมาใส่ฟันมาทำงานพวกนี้เยอะก็รู้สึกว่าทำแล้วสนใจก็เลยไปเรียนต่อทางด้านนี้
รู้สึกว่าการที่หมอป่านจะมาเรียนต่อเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราทำงานไปสักพักหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วเรารู้สึกว่า เราอยากทำงานด้านนี้
ใช่
ให้ดีขึ้น
ใช่รู้สึกว่าอยากจะทำด้านนี้ให้ดีขึ้นให้ผลสำเร็จที่ดีขึ้นทำรวดเร็วขึ้น
แปลว่า ตอนจบมาเนี่ยก็ใส่ฟันได้ในก็คือหมอฟันนะครับเวลาเราเรียนจบมาเนี่ยเราก็จะทำงานขูดอุดถอน
ใช่ ใช่ครับ
กรอทำฟันทำครอบฟันก็คือครบได้หมดแหละ
ทำได้หมดใช่
แต่ว่าเวลาทำงานที่มันยากๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ถ้าเกิดถ้า ในงานที่มันยากมากเป็นพิเศษแล้วก็ถ้าเกิดสมมติเราไปเรียนต่อทางด้านนั้นเราก็สามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ประสิทธิภาพดีขึ้น
เอาง่ายๆพี่หมอโชคเมื่อก่อนก่อนไปเรียนเรากอฟันทำครอบซี่หนึ่งเนี่ย
อ่า
3 ชั่วโมงที่เดียวนะ <laughs>
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ครับ
แต่พอไปเรียนมาเราก็จะรู้ว่าอ๋ออะไรที่ทำให้ทำงานได้เร็วขึ้น
อ่า ถูกต้อง
แม่นยำขึ้นอ๋ออย่างนั้นนั่นเองก็เลยไปศึกษาต่ออันนี้เป็นแรงบันดาลใจในการไปศึกษาต่อ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่แล้ว
ไปเรียนต่อแล้วตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนบ้างแล้วก็ก่อนนั้นทำงานที่ไหนบ้างครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือพอเรียนจบเลยก็คือไปใช้ทุนที่ตรังก่อนครับแล้วก็ไปอยู่พอจากที่ตรังก็ย้ายไปทำงานที่คลินิกที่ภูเก็ต ครับ
ก็คืออยู่ภาคใต้มา
ใช่อยู่ใต้มาตลอดเลยเสร็จแล้วก็กลับไปเรียนต่อที่เชียงใหม่แล้วหลังจากนั้นคือย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพเลย
อ่า
ครับก็คือพออยู่ที่กรุงเทพก็ทำตอนแรกก็วนอยู่หลายที่เหมือนกันครับปัจจุบันก็อยู่ในเครือของหมอโชคนี่แหละก็คืออยู่ใน Dental Image กับ
อ่า
The Dent เป็นหลักครับผม
ครับก็คือ ก่อนนี้เคยสอนด้วย
อ๋อใช่ก็คือที่ผ่านมาประมาณ2ปีก็คือเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่มศวด้วย ครับช่วยสอน
อ๋อ เพราะว่าเราเป็นสาขาที่จริงๆก็หาอาจารย์ไม่ง่ายเหมือนกัน
<laughs> ครับ
<laughs>
ใช่ครับ
นะครับ ก็ช่วยงานสอนเขาอาจารย์เขาเชิญไปช่วย
ใช่ นิดหน่อย ใช่ครับใช่ครับใช่
ก็ปกตินะครับเวลาที่แบบ จบมาเนี่ยเราจบสาขานั้นมาอาจารย์ก็จะขอร้องให้เราสอนน้องๆต่อเอาง่ายๆแบบนี้ดีกว่าอ๋อนะครับ
ใช่ใช่
ปัจจุบันทำที่ทำงานกับพี่หมอโชคก็ทำส่วนใหญ่ก็คือใส่ฟันเป็นหลักเลย
ใช่ครับ การใส่เป็นหลักเลยใช่
อ่านะครับทีนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วอย่างป้าอย่างคุณแม่ไปใส่ฟันกับคุณหมอใส่ฟัน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแล้วมันต่างกันมากไหมครับ ระหว่างหมอธรรมดากับหมอใส่ฟัน
อ๋อคือจริงๆถ้าเกิดสมมติถ้าเป็นเคสที่ง่ายๆมากๆอาจจะไม่ต่างกัน
อ่า
ครับอาจจะต่างกันแค่ระยะเวลาในการรักษาหมอธรรมดาอาจจะใช้เวลานานกว่าแต่ว่าผลลัพธ์อาจจะใกล้เคียงกันแต่ถ้าเกิดเป็นงานที่มันยากขึ้นมาบางทีหมอที่เขาเป็นไม่ใช่เป็นหมอเฉพาะทางเขาก็จะรู้แล้วว่าเกินขีดจำกัด
อ่า ครับ ก็จะมีการส่งตัวต่อ
เขา ใช่เขาก็จะไม่สามารถทำได้เขาก็จะส่งเงี้ยครับ
อ๋อใช่อย่างพี่หมอเองตอนจบ Oral Rehab มาก็ไปอยู่ที่ศูนย์นะไปอยู่ที่ศูนย์การแพทย์กาญจนา
อ่า ครับ
ก็เป็นเหมือนกับ น้องๆที่ทำคุณ หมอทั่วไปก็จะส่งทำเสร็จปุ๊บก็จะติดเรื่องการใส่ฟัน
อ่า
น้องพี่หมอเนี่ยก็ใส่ได้
ใช่
คือหมอทั่วไปเนี่ยใส่ได้นะต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้บอกว่า ใครเก่งกว่าใครถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าหมอทั่วไปบางทีเขาจะทำเสร็จปุ๊บเขาจะรู้ว่าเฮ้ย อย่างพี่หมอเนี่ยทำ oral rehab คือทำทั้งปากเลย <laughs> ทำครอบทั้งปากมันเป็นงานที่ค่อนข้างใช้เวลาใช่ไหมก็น้องๆก็จะส่งมาอย่างนั้นประมาณนั้นใช่ไหม
อ่า ครับ ใช่ครับใช่
ก็หมายความว่าจริงๆการใส่ฟันเนี่ยจริงๆใส่กับคุณหมอท่านไหนก็ได้แหละ
ได้
เพียงแต่ว่าในงานที่มันซับซ้อนยากๆส่วนใหญ่ก็จะถูกการส่งต่อมาจนเจอหมอป่านไหนพี่หมอโชคพี่หมอป่านก็ทำงานคล้ายกันใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นแล้วงานไหนที่เราทีนี้ เราป้าจะรู้ได้ไงว่าป้าเองหรือคุณแม่คุณพ่อเองเนี่ยเราใส่ฟันยากต้องไปเจอคุณหมอเฉพาะทางหรือเปล่าหรือไป
อ่า ถ้าเกิดสมมติโดยทั่วไปถ้าเกิดสมมติเรา request ถ้าสมมติไปตามคลินิกถ้าเรา request เลยว่าเราจะใส่ฟันถ้าเป็นคลินิกใหญ่ๆส่วนมากก็จะเป็นหมอที่เป็นหมอเฉพาะทางอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติเราไปตามโรงพยาบาลหรือว่าตาม มหาลัยเขาก็จะต้องมีระบบคัดกรองก่อนเจอหมอธรรมดาก่อนหลังจากนั้นเขาก็จะส่งต่อไปให้หมอเฉพาะทางอีกรอบหนึ่ง
อ่า ครับ อ๋อ จริงๆต้องบอกเนี่ยเดี๋ยว กลับมาตรงเมื่อกี้ก่อนจริงๆต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าคุณหมอทั่วไปกับคุณหมอที่เรียนจบเฉพาะด้านต่างๆมาเลยไม่ว่าเป็นด้านเหงือกด้านใส่ฟันอะไรเงี้ยก็จะมีความ ลงรายละเอียดที่ไม่เหมือนกันแต่โดยพื้นฐานหมอฟันเนี่ยใส่ฟันได้ทุกคนนะ
อ่าครับ ได้
ทีนี้เพียงแต่งานที่มันยากยากอ่ะยากมากๆคุณหมอที่เฉพาะด้านใส่ฟันเลยก็อาจจะมีทำงานได้ประสบการณ์สูงกว่าเพราะทำอยู่ด้านเดียวไง
ครับ ใช่ครับใช่
ก็ จะเหนือกว่าด้านนั้นนิดหน่อยแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนอย่างคุณพ่อพี่หมอเนี่ยเคยไปทำฟันกับคลินิกแถวบ้าน
ใช่ครับ อ่าครับ
ก็ไม่ได้เรียนเฉพาะด้านแต่เขาก็ใส่ฟันให้ได้จริงๆไม่ต้องบอกว่าใส่ได้นะหมอทุกคนเก่งหมด
ก็ทำได้ใช่ ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าในงานที่มันรายละเอียดยากๆมากๆอย่างพี่หมอทำครอบทั้งปากเนี่ย มันควรจะต้อง ก็จะมันยากขนาดนั้นหมอบางท่านก็จะไม่รับก็จะถูกส่งมาเองแหละนะครับเพราะฉะนั้นการที่
ใช่ ครับ
ทำฟันใส่ฟันเนี่ยทำกับหมอได้ทุกคนดีหมดอันนี้ขอย้ำนะไม่มีว่าหมอเฉพาะทางเก่งกว่าหมอทั่วไปแต่เพียงแต่ว่าเราทำงานด้านเดียวอ่ะประสบการณ์จะเยอะกว่านิดนึงแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าคุณหมอเขาบอกว่าเขาทำได้ก็แปลว่าทำได้
ครับ ใช่ครับใช่ ใช่
ทีนี้คนไข้เมื่อกี้กลับมาที่คำถามเดิมเมื่อกี้ปั่นยังตอบ เพิ่มนิดนึงก็คือว่างานที่ยากกับงานที่ง่ายสมมติอ๋อ ถ้าครอบซี่เดียวเอาสะดวกเอาที่ไหนก็ได้จริงๆพี่หมอมองว่าแบบนั้นถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าแบบซี่สองซี่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
งานที่อาจจะต้องลงใช้ประสบการณ์หรือหมอเฉพาะทางเนี่ยสำหรับพี่หมอเองก็คือการทำครอบทั้งปาก
ทั้งปาก
อย่างนี้ถูกไหม
ใช่
หรือบริเวณที่เป็นครอบฟันหน้าที่ต้องการความสวยจัดๆเลย
ความสวยงาม ใช่ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะต้องการ หมอเฉพาะด้านเลย
ใช่แล้ว
นะครับการรักษาพวกนี้ค่อนข้างซับซ้อนอาจจะต้องประกอบด้วยหลายคนด้วยไม่ใช่แค่เราด้วย
ใช่
บางทีต้องเจอกับพี่หมอเสียพี่หมอตัดเหงือกด้วย
ครับ
หรือต้องรักษารากด้วยก็อันนี้ก็คือ บางทีต้องทำร่วมกับรากเทียมก็จำเป็นต้องวางแผนหลายคนนะครับ
ใช่
ก็ ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ทีนี้มาถึงบทสรุปนะครับคือเมื่อกี้เรารู้แล้วหมอเฉพาะด้านคืออะไรงานยากหรืองานง่ายที่ควรเจอคุณหมอเฉพาะด้านเนี่ยคืออะไร
ครับ
แล้วทีนี้เรามาดูกันว่าสุดท้ายเนี่ย คือแล้วมันจำเป็นไหมต้องเป็นหมอเฉพาะด้านเท่านั้นคือบางทีหมอเฉพาะด้านไม่ได้อยู่ใกล้บ้านไงแล้วบางทีนัดยากด้วย
อืม ครับจริงๆแล้วสำหรับผมเองถ้าเกิดสมมุติว่า ในการรักษาต่างๆผมเชื่อว่าหมอทุกคนมีฝีมืออยู่แล้วการที่เราจะเรียนจบมาต้องสามารถทำงานได้ทั้งหมดอยู่แล้วแต่ทีนี้
ครับ
อยู่ที่ว่าเราสามารถคุยกับหมอคนนั้นเข้าใจถึงปัญหาของเราได้ไหมแล้วหมอคนนั้นเขาสามารถรักษาให้หายได้หรือเปล่าผมว่าถ้าจริงถ้าเกิดรักษาได้หายเนี่ยเหมือนกันครับหมอจะเป็นหมอเฉพาะทางหรือหมอธรรมดาทั่วไปก็สามารถรักษาให้หายได้เหมือนกัน
อ๋อ สรุปคือแบบนี้พี่หมอปั่นสรุปว่า ไม่ว่าจะเป็นเฉพาะด้านหรือไม่เฉพาะด้านจริงๆมันก็คือประสบการณ์หรือความสนใจของคุณหมอที่เรียนด้านนั้นเพียงแต่ว่าไม่ต่างกันอย่าไปซีเรียสขนาดนั้นใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณซีเรียสคุณอาจจะต้องใช้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่
ความสนใจในการแสวงหาคุณหมอนิดนึงแต่ถ้าบอกจริงๆหมอที่ดีหมอที่คุณควรไปรักษาคือหมอที่คุณไปหาได้แล้วเขารักษาคุณหาย
ใช่ ใช่ ใช่รับฟังปัญหาให้จัดการปัญหาให้ได้ก็คือจบละ
อย่าซีเรียสขนาดนั้น
ใช่ครับ
นะครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและก็ทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ